สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage กลับมาเจอกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงชะตารายเดือน และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงดวงของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เดือนนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจ ทั้งเรื่องอารมณ์ การเงิน ความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิตในบ้านครับ ใครที่เป็นลัคนาราศีมีน ฟังให้จบคลิปนะครับ จะได้วางแผนชีวิตได้อย่างมั่นใจ พลังงานหลักของเดือน ใจร้อน หงุดหงิดง่าย เริ่มต้นเดือนนี้ด้วยพลังงานที่ค่อนข้างร้อนแรงครับ ชาวลัคนาราศีมีนอาจรู้สึกหงุดหงิดง่าย ใจร้อน หรือมีเรื่องให้ไม่สบายใจอยู่บ่อยครั้ง บางคนอาจถึงขั้นมีปากเสียงกับคนใกล้ชิดได้ง่าย แนะนำให้รู้ทันอารมณ์ตัวเอง และพยายามระบายออกด้วยวิธีที่ไม่กระทบคนรอบข้าง เช่น เขียน ระบาย หรืออยู่เงียบๆสักพักครับ เพราะทุกอย่างจะค่อยๆ คลี่คลายไปครับ โฟกัสเรื่องบ้าน ครอบครัว และทรัพย์สิน เดือนนี้มีเรื่องให้ต้องจัดการ วางแผนหรือจัดระเบียบชีวิตในบ้านค่อนข้างเยอะ อาจเกี่ยวกับการปรับปรุงบ้าน การวางแผนซื้อทรัพย์สิน หรือแม้แต่การดูแลคนในครอบครัว แม้จะวุ่นวายอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณทำด้วยความตั้งใจ ทุกอย่างจะนำไปสู่ความมั่นคงในระยะยาวครับ ความรักและคนใกล้ชิด มีเรื่องให้เข้าใจผิดง่าย เดือนนี้มีโอกาสใช้จ่ายเงินไปกับคนรักหรือคนใกล้ชิดค่อนข้างเยอะ บางคู่ใช้เวลาด้วยกันเยอะขึ้น แต่ก็ต้องระวังเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หากรู้สึกไม่แน่ใจ อย่ารีบตัดสินใจ ลองใช้คำพูดที่นุ่มนวล แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีครับ ระวังบริวาร ลูกหลาน หรือคนอายุน้อยกว่า คนที่มีบริวาร ลูกหลาน หรือทีมงานที่อายุน้อยกว่า ช่วงนี้อาจต้องระวังนิดนึง เพราะอาจมีเรื่องให้ต้องตามเก็บ แก้ปัญหาแทน หรือช่วยเหลือบ่อยกว่าปกติ แนะนำให้วางกรอบชัดเจน ใช้เหตุผลแทนอารมณ์ แล้วทุกอย่างจะอยู่ในมือคุณได้ครับ เพื่อนใหม่และความแปลกใหม่ในสังคม บางคนอาจได้เจอเพื่อนใหม่ที่ดูไม่ค่อยเหมือนใคร อาจดูแปลกๆ ไม่เข้าพวก หรือบางทีก็อาจเป็นคุณเองที่รู้สึกว่าฉันไม่อยากยุ่งกับใครเลยช่วงนี้ ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องปกติของช่วงเปลี่ยนถ่าน รู้สึกไม่อยากเข้าสังคมบ้างก็เป็นธรรมชาติ ให้เวลาและพื้นที่กับตัวเอง อย่าโทษตัวเอง แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะกลับมาสมดุลอีกครั้งครับ ทั้งหมดนี้คือคำทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในคลิปนี้ตรงกับชีวิต หรือได้แนวทางดีๆ ในการจัดการชีวิต ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง พ่อหมอติดดาว Starry Sage ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับดวงชะตาแบบโหราศาสตร์ไทย ที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง ขอให้เดือนนี้ของคุณผ่านไปอย่างสงบใจ และเต็มไปด้วยพลังดีๆ ครับ สวัสดีครับ